สวัสดีครับ ผมอาจารย์สญชัย อึ้งสมรรถโกษาวันนี้ได้มากับอาจารย์ตู่
ครับผม
แล้วก็ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียน การพัฒนาความเจริญก้าวหน้าหลังจากที่ไปเรียนที่แสงทองเกี่ยวกับเรื่องของบิ๊กไบค์นะครับนะ
ครับผมครับ
ก็อยากจะมาดูมาเห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองว่าเรียนแล้วได้เอาไปใช้อะไรกับตรงไหนยังไงบ้าง
ครับผม
อาจารย์ตู่ก็แนะนำว่ามาสิลองมาร้านนี้ดูอีกแนวหนึ่งที่เรียนจบแล้วเขาเอาไปทำธุรกิจยังไงบ้าง
ครับผมครับผม
เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้คนที่อยากจะมีอาชีพทางด้านนี้นะครับได้เกิดไอเดียขึ้นมาสร้างประสานต่อในโอกาสต่อไปนั่นเองนะครับนะ
ครับครับได้ครับ
อาจารย์ตู่มีอะไรจะลองถามน้องเขาดูที่ว่าเป็นยังไงที่เรียนมา
อ๋อก็อยากถามว่าคือ ตอนนั้นที่ไปเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรอะครับตอนที่
จริงๆตอนนั้นที่ผมไปเนี่ยปัญหายังไม่ได้มีแต่เหมือนอยากเรียนเพื่อเพิ่มลาย
<laughs> ครับ
เพิ่มความหลากหลายของธุรกิจเหมือนลดความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพิ่มราย
เหรอ
ผมอยากรู้ว่าเออ
อ่า
เรารู้เรื่องเครื่องตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเหมือนปลายเปิกเราก็จะ
อืม
ไปทำอย่างอื่นได้ต่อยอดได้ครับผมจากเมื่อก่อนที่ล้างรถอย่างเดียวเราก็ต่อยอดเป็นอย่างอื่น
อ๋
ครับผม
เป็นการเพิ่มงานเพิ่มอะไร
อเรียน
ใช่ครับใช่ครับเอาไปต่อยอด
อ๋อลดความเสี่ยง
ใช่ครับ
ในธุรกิจใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วพอ ตอนพอเรียนเสร็จเนี่ยนำกลับมาใช้อะไรบ้าง
หลักๆเลยจะเป็นในเรื่อง
เออ
แนะนำลูกค้าเหมือนเวลาลูกค้าบางทีเขาเข้ามาเขามีปัญหาว่ารถเขามีปัญหาอย่างนี้คือจริงๆอ่ะเราไม่ได้ทำหรอกแต่เราสามารถช่วยแนะนำช่วยเป็นเพื่อนเขา
เออ อ๋อ ตอบได้
เป็นเบื้องต้น
เหมือนซื้อความไว้วางใจ
อ๋อ
ใช
เหมือนเราเป็นเพื่อน
สร้างความเชื่อมั่น
่
กันใช่บอกว่าเออ
อ๋อสร้างความเชื่อมั่น
ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะ
เออ
ขอจุดที่เสียน่าจะอยู่ที่แบบ
เออ
ในวงเนี้ยแหละ
คือจากเดิม
ที่เราไม่รู้เลยใช่
ทะเลทะเลก็มาเหลือคลองหน่อยนึงอ่า
ใช่แล้วเราก็บอกเออเดี๋ยวพี่ลองไปดูนะมันน่าจะประมาณตรงนี้ตรงนี้ค่าซ่อมน่าจะแบบอยู่ในช่วงประมาณนี้
<laughs> อ่า ประมาณนี้อ่า
ดีมาก
ถ้าเกิดเขาไปแล้วมันเป็นอย่างที่เราพูดเขาก็เหมือนจะ
ใช่
ดีมาก
เชื่อใจแล้วก็ได้เป็นลูกค้า
เออ
ครับ
ประจำกันประมาณนั้นครับผม
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ผมทราบชื่อจากอาจารย์โตว่าชื่อมัม
ครับผมมั่มมั่มครับ
มัมหรือมัม มัมเออ
ไม่เอก
ชื่อเพราะดีจังเลย <laughs> นะชื่อคล้ายๆกับอะไรฮะ
เออ
คนดังคนหนึ่งอยู่ในวงการมัม
<laughs> ครับผม
<laughs> นะครับนะก็ดีใจด้วยนะครับได้เห็นว่าเรียนแล้วได้มีโอกาสนำมาใช้
เออ
ครับ
เออ
อย่างน้อยที่สุดผมเห็นว่าสิ่งที่เราได้นั้นก็คือเราสร้างเป็นหลักประกันให้กับลูกค้าได้ว่ามาซื้อที่นี่เป็นการแนะนำสิ่งที่ถูกต้องพร้อม
ใช่
อ่า
ทั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีอาการเสียเกิดขึ้นในระดับเบื้องต้นนั้นเราสามารถที่จะช่วยเขาได้ในระดับ
ช่วยเหลือได้ใช่ใช่ครับ
ช่วยเหลือช่วยเหลือได้เออ
ก็ดีใจด้วย
เฉพาะหน้าแบบฉุกเฉินมีใครเป็นอะไรมาพังตรงหน้าก็ช่วยเหลือกันไปก่อนแล้ววันหลังเขาก็กลับมาล้างกับเรา
อ๋อ โอเคนะครับ
อ๋อโอเค
แล้วการล้างมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยผมไม่ทราบว่าค่าบริการเป็นยังไงฮะต่อคัน
เรทราคาเป็นยังไงบ้าง
ก็ rate ราคาถ้า standard เลยรถ300ซีซีก็อยู่ที่300บาท
โอ
มัน้ก็จะมี
อ๋อไม่แพงด้วย
ใช่ครับมีล้างรถเคลือบสีล้างโซ่หล่อลื่นโซ่ก็เหมือนก็คือครบเลยใช่ครับ
ฮะ ล้างโซ่ด้วย ที่อื่นไม่มีนะ
ก็คือจะล้างโซ่ให้ด้วยหล่อลื่น
อ่าใช่
ผมว่าราคาได้
โซ่ด้วย
ราคาได้ด้วยใช่
ดีไม่แพ้รถเก๋งด้วยนะ
แล้วแล้วเป็นไงบ้างทุกวันนี้พอไปเรียนมาแล้วชีวิตแล้วก็ธุรกิจเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ ก
มา
็
พอทรงได้เนาะ
ได้ครับเราต้อง
ก็ทรงพออยู่ได้
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับผมต้องจริงใจกับลูกค้าไปเรื่อยๆครับ
เออ ใช่ ใช่ โอเค
ครับผม
งั้นเรา
แล้วงานล่างนี่มีลูกน้องช่วยไหมหรือทำคนเดียวยังไง
ปกติจะช่วยกันลูกน้องสองคนผมอีกคนนึงก็เป็นสามคนเพราะว่าบางทีต้องหาคนมาจริงๆไม่ได้ช่วยผมหรอกแต่เหมือนมาช่วยลูกค้าให้ลูกค้าไม่ต้องรอนาน
ลูกน้องสองคน เหรอฮะ อ๋อครับดีครับดี
ใช่เพราะว่าบางทีทำคนเดียวมันนานเรามีคนมาช่วยมันก็ไวเขาก็ไม่ต้องรอนานครับผม
ใช่
อืม
เป็นอย่างนั้น
ก็ทำให้เพิ่มพูนรายได้ขึ้นมาในระดับหนึ่ง
ครับผม
ดีกว่าเดิมไหมครับก่อนเรียนหลังเรียน
ดีกว่าครับดีกว่าใช่ครับได้ความรู้ได้
ดีกว่านะครับนะ
connection เพื่อนๆที่ไปเรียนกันก็ไปกันคนละทิศคนละทางใช่เราก็มี
อ๋อ เพื่อนๆที่ใช่
connection แบบช่วยเหลือกันครับผม
ใช่ใช่ ก็
อ่ะลอง
เชิญก่อน
ทีนี้ลองพอหลังจากเรียนมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอตอนนี้มีธุรกิจแล้วเนี่ยลอง ดูด้วยมันมี section อะไรบ้างตอนนี้ที่เรา ทำธุรกิจของเราอยู่ที่นำมาใช้ได้นะครับเดี๋ยวให้ลอง เนี่ยโซนนี้เป็นอะไร
แนะนำเนาะโอเค
โซนนี้เป็นอะไรแล้วตรงนู้นเป็นอะไร
อ่าดีครับดี
ได้ครับก็
ลองดู
เอาเลย
เดี๋ยวถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถมอเตอร์ไซค์มันจะเป็นพวก
อ่าฮะ
หล่อลื่นล้างโซ่เคลือบสีอะไรพวกเนี้ยครับเป็นในส่วนของ
อ๋อ อันนี้
ดูแลเสริมหล่อประมาณนั้นครับ
อ๋อ
เป็นงานเสริมหล่อ section ที่หนึ่งอ่า
ใช่ใช่ครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นทางโซนนี้เป็นตรงนี้ใช่ครับ
อันนี้ยาบำรุง อ่า
ก็จะเป็นพวกน้ำมันเครื่อง
อันนี้ยาบำรุง
ทั้งหลายแหล่ใช่ครับก็
อืม
ได้ความรู้ที่เรียนมาก็เอามาประยุกต์ในการอธิบายไอ้พวกนี้
อืม
ใช่ใช่
น้ำมันเกรด
รถรุ่นนี้เหมาะกับ
น้ำมันตัวนี้
ตัวไหนอะไรยังไงประมาณนั้นครับก็จะมีเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ
อ่า
อืม
แล้วก็มีจะเป็นฝั่งนู้น
โซนทำความโซนเสริมหล่อ
ใช่เป็นร้านฝั่ง
แล้วไปดูโซนเสริมหล่อ
ก่อนเลย
งานเสริมหล่อ
อ่ะลองไปดูที่บริการทางด้านล้างตรงนี้สักนิดหนึ่งเชิญ
ก็ธรรมดาเลยครับบ้านๆอันนี้ก็
อ๋อ
ทำอยู่ในร้านธรรมดา ก็จะเป็น
อ๋อ
เหมือน home detailing ธรรมดาครับเราทำแบบอยู่ในบ้าน
คิวเยอะไหมต่อวัน
คิวเยอะไหมก
วันหนึ่งสี่คันห้าคัน
็ ประมาณนั้นครับประมาณ
อ๋อ
เออคิวมีคิวตลอดนะครับเออร้านทำงาน
นั้นครับ ใช่ประมาณนั้น ล้างข้างในแล้วก็ขัดข้างนอกจะมี
โชว์ข้างนอกใช่ไหมอ๋อ
ครับ
เชิญนำนะครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับจะเห็นว่าการทำธุรกิจนั้น ไม่จำเป็นจะต้องมีสถานที่อะไรที่มากมายนะครับ
อ่า
จากที่เห็นวันนี้ผมได้มาเห็นเป็นเพียงอาคารพาณิชย์หรือตึกแถวเพียง1หรือ2คูหานะครับก็สามารถพัฒนาขึ้นมาเป็นทางด้านของ service หรือทาง maintenance ทางด้านของบิ๊กไบค์
อ่า
ได้ทั้งซ่อม ได้ทั้งล้างได้ทั้งขาย part ขายอะไรต่างๆแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับน้ำมันอะไรต่างๆด้วยสร้างชีวิตสร้างอนาคตได้โดยทำให้ตัวเขาเองนะครับอยู่ได้อย่างมีความสุขแล้วก็ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยใช่ไหมครับนะก็ดีใจด้วยเลยนะครับนะ
ครับผมครับผม ได้ครับ
แล้วที่ร้านก็คือตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช ใช่ครับก็ทำข้างใน ล้างเปียกข้างใน เป่าแห้งข้างนอก
อ๋อให้ข้างนอกนะฮะ
ผมใช่ครับก็จะ
คันหนึ่งใช้เวลานานเท่าไหร่ครับล้าง
ประมาณคันละ1 ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมงนะ
ประมาณคันละชั่วโมง
วันหนึ่ง3-4 คัน4-5 คันก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะ
โอ้ก็วันละเป็นพันเหมือนกัน
ครับผม
ก็เรียบร้อยพอดี
ก็หลายๆอย่างก็อยู่ได้ครับ <laughs> ไม่ลำบาก
ครับมีอะไรจะฝากกับทางผู้ชมบ้างไหมครับ
อ่า
<laughs> ก
ทางร้านของเรา
็ ถ้า ในส่วนของผมผมจะฝากเหมือนเคล็ดลับประจำใจผมง่ายๆเลยก็คือผมจะเน้นความจริงใจกับลูกค้าครับ
ครับ
เรา ให้ความซื่อสัตย์กับเขา
โอเค
ทำไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดค่อยๆสร้างกลุ่ม
ครับ ครับ
ฐานลูกค้าประจำของเราไปวันวันหนึ่งมันเราก็แข่งครับอยู่ได้
นะฮะ
มีคนมาล้างทุกวันครับผมใช่ครับ
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากความจริงใจของคุณหม่ำนะครับที่ทำทางด้านของการบริการบิ๊กไบค์ซึ่งถือว่าเป็นศิษย์แสงทองอีกท่านหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จนะอาจารย์ตูนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากใครที่คิดว่าอยากจะมีอาชีพนะครับที่จะเป็นช่างบิ๊กไบค์หรือจะมาทำธุรกิจทางด้านนี้
ครับ ที่เกี่ยวข้อง
ที่เกี่ยวข้องเลยนะครับก็มาเรียนที่แสงทองได้เลยนะครับเราเปิดเป็นระยะระยะนะฮะสนใจติดต่อไปได้เลยนะครับที่โรงเรียนแสงทองเทคโนโลยีนะครับที่หมายเลข
อ่า ยังไงฝากร้าน
02-304-2099 นะครับ 02-304-2099 ไปดูในเว็บหรือในไลน์ก็ได้นะครับนะติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับมีอะไรจะฝากกับทาง
อ่า
ผู้ชมบ้างไหมครับทางด้านที่การเรียนมา
ก็ อย่างถ้าฝากก็ ยังไงเดี๋ยวผมรบกวนฝากร้านล้างรถ
ฝากร้าน
มอไซค์นะครับ
พูดได้เลยครับ
ครับผมก็
ชื่อร้านอะไรอยู่ที่ไหนเบอร์อะไร
ร้าน
ครับ
DM Bike Shop ครับอยู่จรัญสนิทวงศ์71
อืม
นะครับ อยู่ปากซอยเลย71เข้ามานิดเดียวอยู่ขวามือครับผมร้านเปิด
ใช่
11 โมงถึง 1 ทุ่ม
มีวันหยุดไหมครับ
หยุดวันอาทิตย์ครับ
อ๋อวันอาทิตย์อ๋อวันเดียว
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวใช่เป็นร้านล้างมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะสไตล์ home detailing ก็คือล้างเองดูแลเองทุกขั้นตอนครับผม
อ๋อ ผมถามถึงท่านผู้ชมนิดนึงการล้าง แบบบิ๊กไบค์เนี่ยเฉพาะกับไอ้กับรถทั่วไปเนี่ย
ครับ
มันต่างกันใช่ไหมมันถึงต้องมาที่นี่อ๋อรายละเอียดต่างกันใช่ไหมครับ
ต่างกันครับต่างกัน ใช่ครับรายละเอียดต่างกันความชำนาญในแต่ละจุด
อ๋อ
รถแต่ละรุ่นมันจะมีจุดที่แบบไม่ค่อยสะอาดจุดซอกจุดมุมไม่เหมือนกัน
อ่า เพราะฉะนั้นถ้ามาร้านบิ๊กไบค์ล้างบิ๊กไบค์มันก็ต้องล้างควรจะเป็นร้านที่ล้างโดยเฉพาะ
ใช่ครับมันจะได้เรื่องความปลอดภัยแล้วก็ความสะอาด
อ่า อ่า
ที่จะดีกว่าร้านทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
โอเคนะครับก็ร้าน DM
ไบช็อปใช่ครับ
Bike Shop นะครับเนี่ยฝากด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ปากซอยจรัญ
71
71
11ถ้าเข้ามาอยู่ทางด้าน
ขวามือครับนิดเดียวเข้ามานิดเดียวก็เจอเลยครับผมโอ
ขวามือนะครับ ก็เจอนะ
ได้ครับ
เคครับได้ครับขอบคุณมากครับผม
ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการบริการที่ทำให้ลูกค้านะครับได้รับความสะดวกแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ทำให้ได้สิ่งที่ดีๆกลับไปครั้งหนึ่งนะขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับผมครับขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับครับครับ
ครับ